ระเบิดทรายข้างกรีนระยะ สิบห้า หลา ถือว่าเป็นช็อตที่อาจจะเล่นยากสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นบางท่านนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ เป็นโปรระดับอินเตอร์ที่เล่นอยู่ที่ China แอล พี จี เอ Tour และเป็น member ของไทย แอล พี จี เอ Tour โปรท่านนั้นก็คือโปรเชอรี่ธีรนันท์อยู่ป่านะครับ โปรเชอรี่ช็อตข้างกรีนเนี่ยระเบิดทรายระยะนี้มันสำคัญอย่างไรครับ
ค่ะ สำคัญมากค่ะ เพราะว่าตัวข้างกรีนเนี่ยค่ะ มันเป็นตัว save score ให้กับนักกอล์ฟทุกท่านเลยนะคะ เวลาเราตีมาสองช็อตสามช็อตแล้ว แล้วมาตกทรายข้างกรีนเนี่ย การที่เราจะต้องแบบมาเสียช็อตจากตรงเนี้ย มันแบบมันไม่ใช่เรื่องอะค่ะ
แล้วปัญหาที่โปรเชอรี่มักจะเจอสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยที่ผิดพลาดเนี่ยช็อตเนี้ยเป็นมันคืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่อง set up ค่ะ แล้วก็การขึ้นไม้ที่ชอบลากเข้าข้างในค่ะ
อืม
ก็จะเป็นปัญหาหลักเลยที่จะทำให้เข้าลูกได้ไม่ดี
อ่าครับงั้นอย่ารอช้ากันเลยดีกว่านะครับเคล็ดลับของโปรเชอรี่ระเบิดทรายข้างกรีนนั่นคืออะไรไปชมกันเลยครับโปรเชอรี่เดี๋ยวเรามาเริ่มเทคนิคระเบิดทรายข้างกรีนระยะสิบห้าหลากันเลย
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เชอรี่ก็จะเลือกเป็น loft หกสิบ องศานะคะ ก็จะเพื่อที่แบบให้องศาหน้าไม้มันเปิดหน่อย เพื่อที่จะแบบออกจากบังเกอร์ได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ
ต่อไปเลยก็อย่างที่บอกไปว่าจะต้องเป็นเรื่องของการ set up นะคะ เชอรี่ก็อาจจะยืนเปิดไปด้านซ้ายของเป้าหมายนิดนึงประมาณ สิบ นาฬิกาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวหน้าไม้จะเข้าไปที่ธง จะเข้าไปที่เป้าหมายที่เราจะไปนะคะ แล้วก็เปิด เปิดแทบจะแบบแทบจะนอนลงไปเลยอะค่ะ แล้วก็เหมือนน้ำหนักตัวก็อาจจะแบบอยู่เท้าซ้ายเยอะกว่าเท้าขวานิดนึงค่ะ
อ่ะก็ตอนนี้ก็คือมีเรื่องของเอ่อการ set up ใช่ไหมยืนที่สิบนาฬิกาเสร็จแล้วก็เปิดหน้าไม้ไปที่ธงแล้วก็ยืนน้ำหนักอยู่ทางซ้าย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคถ้างั้นเอ่อเรื่องของสวิงแนวเข้ามีอะไรไหมฮะ
ค่ะ ปัญหาหลักเลยนะคะ ที่เชอรี่ชอบเจอกับนักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วไปนะคะ ก็คือจะชอบขึ้นไม้มาในแนวนี้ เพราะว่าเหมือนเราเปิดหน้าไม้ไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะขึ้นตามแนวไม้
อ่า
ซึ่งไม่ใช่ค่ะ ในบังเกอร์มันต้องไปตามแนวตัวที่เรายืนเปิดไปทางซ้ายค่ะ
โอเค
เป็นแนวนี้นะคะ
อ่าอ่ะโปรเชอรี่ครับลองสาธิตให้ดูเลยอืมลูกนี้เสียงดีมากเยี่ยมเลยลงไหมโอ้สุดยอดลงไปเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหโปรเชอรี่นี่ครับนานๆทีในรายการจะได้เห็นอย่างนี้นี่ลงหลุมไปเลยจากสิบห้าหลาระเบิดทรายข้างกรีนนี่
<laughs> ค่ะ
ซ้อมหนักไหมเงี้ย
ซ้อมหนักมากค่ะ ก็คือเชอรี่ก็จะซ้อมเรื่อยๆ เพราะว่าเรื่องของ short game อ่ะ มันต้องซ้อมอยู่แล้ว มันเป็น feeling ยังไงเราก็ต้องซ้อมค่ะ
ใช่เพราะว่าแน่นอนนะฮะถ้าเราเล่นอยู่ในทัวร์เนี่ยเรื่องของ short game เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่จะช่วยทำสกอร์เลย
ใช่ค่ะ
นะฮะถ้างั้นเดี๋ยวโปรเชอรี่ลองฝากถึงท่านผู้ชมนิดนึงว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ย key สำคัญในเรื่องของการระเบิดทรายมีอะไรบ้าง
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวเชอรี่เองก็จะดูเรื่อง set up เป็นหลักค่ะ ถ้าเกิดเรา set up ได้ดีใช่ไหมคะ ก็อย่างที่บอกว่ามันต้องยื- ยืนตัวเปิดไปด้านซ้ายนิดนึง แล้วก็หน้าไม้เข้าที่หลุม แล้วก็สวิงตามแนวตัวนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ก็จะทำให้ เรามีผลงานที่ดีขึ้น แล้วก็ออกจากบังเกอร์แน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับโปรเชอรี่ ยังไงก็ลองเอาเทคนิคของโปรเชอรี่นะครับในเรื่องของการยืนนะครับแล้วก็แนวไม้ไปลองซ้อมดูนะครับและแน่นอนท่านผู้ชมจะสามารถระเบิดทรายจากข้างกรีนได้ดียิ่งขึ้นไปลองทำดู